ตอนนี้กำลังจ้ำไฟเข้าโรงวัวค่ะ เราต้องทำเองหมดทุกอย่างนะคะ เพราะไม่มีใครทำให้เรา เราจ้างเขาก็หลายบาท แต่เราเองก็เป็นช่างเองค่ะ นายช่างเองค่ะ ตอนนี้อายุ 67 ปีก็ยังปีนเสาอยู่เลย คิดว่าจะปีนถึงกี่ปีเนี่ยตา
ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่กำลัง
คุณปู่คุณตาน่ะทำได้ทุกอย่าง
แล้วแต่สังขาร แต่สังขารครับ
แล้วแต่สังขารนะครับคุณตา ต้องทำเองหมดทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้ย ปีนขึ้นเสาเองด้วย วันนี้จำไฟเข้าโรงวัวตัวเอง ต้องทำเองครับ นายช่าง เงยหน้า โอเค
ว่าไงล่ะคุณหนู ฟางเก่านี่หนูไม่กินเลยฟางเก่า แม่หนูกินหมดนะ ใช้สาย NYY ครับสายใต้น้ำไม่ใช่บนอากาศ ขนาด 4.0 สแควร์มิล
ทำด้วยความลำบาก แต่ก็ไม่ถึงกับว่าลำบาก
ก็เคยทำมาประจำ
เพราะเคยทำมาประจำ
ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
อ๋อ เป็นเรื่องปกติ
ไม่ต้องไปจ้างใครทำได้ทุกเวลา ยกเว้นฟ้าตกฝนร้องฝนร้องฟ้าตกฟ้าคะนอง
เมื่อคืนนี้ทำเอาวุ่นทั้งอำเภอสุวรรณภูมิ ฝนจะตกลมแรงไฟดับ
ดีใจตายชาวนา
ไฟดับ ชาวนาก็ดีใจนึกว่า
ตีปีกพึบๆ
ฝนหาใหญ่จะมาที่ไหนได้
พายุพัดหนี
พลอย งามตา นี่คืองามตา งามตา ไม่มองกล้องเลยงามตา บัวทองก็ยื่นอยู่โน่น ใกล้จะคลอดเต็มที่แล้ว งามตา งามตาเอ้ย